สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับวันนี้หัวหมีรีวิวเรามากับ ZSN Pro X นะครับเป็นตัวอัปเกรดจาก ZSN Pro นะฮะ ในส่วนของ Packaging เราจะข้ามไปเลยนะครับเนื่องจากมันเหมือนกันทุกประการนะครับยกเว้นตัวหน้ากล่องนะครับที่เขาจะปริ้นสีมาเหมือนกับตัว CSTX นั่นเองนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดกันเลยครับ โอเคในส่วนของตัว body นะครับก็ยังคงเป็น body แบบเดิมนะฮะ มีขนาดนะครับแล้วก็ รูปร่างต่างๆเหมือนเดิมนะรวมถึง faceplate ก็ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนลวดลายหรือว่าหน้าตาด้วยนะฮะ เรียกว่าถอดแบบมาจาก ZSN Pro มาเลยทีเดียวนะครับ ที่มีปรับเปลี่ยนก็คงจะเป็นเรื่องของซุ้มเสียงนะครับการปรับแต่ง configuration ต่างๆของหูฟังนะครับรวมถึงขนาด driver ด้วยเนี่ย มาดูชัดๆครับ โปร่งใสสวยงามนะครับมองเห็นไส้ข้างในนะครับมองเห็นตัว driver แล้วก็สายต่างๆนะฮะ faceplate ก็เป็นสีทองนะที่เป็นสีทองแบบด้านๆนะ แล้วก็มันดูดิครับมันเข้ากับสีของโทนสีของ Dynamic Driver ด้านในด้วยนะ เดี๋ยวทอยดู nozzle นะ nozzle ก็ยังคงเป็นโลหะเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตะแกรงก็ยังคงเป็นแบบเดียวกับ ZSN Pro นะฮะ ทุกอย่างนะเหมือนกันนะเท่าที่ดูตอนนี้นะครับ ภายนอกนะเหมือนกันทุกอย่างตรงนี้สกรีน ZSN Pro X นะ ดูครับ ในส่วนของปลั๊กนะครับเขายังคงเป็นแบบ Type C นะครับเหมือนตระกูลของ ZSN นะครับ สวยงามนะดูสิ สวยนะฮะเนี่ยดูแบบเรียบหรูดีนะ สำหรับอีกสีที่เป็นสีดำเท่าที่ดูจากรูปนะ มันก็สวยไปอีกแบบนะมันดูแบบมันเข้มนะแล้วแต่คนชอบนะอันนี้แล้วแต่เลยครับแล้วแต่รสนิยมความชอบเลยนะ ในส่วนของจุกหูฟังนะฮะ ZSN Pro เนี่ย โดย ตั้งแต่ ZSN เดิมๆแล้วนะตั้งแต่ที่เขาออกมาเนี่ยเขาจะแตกต่างจาก กูจะใส่เข้าไปทำไมวะเนี่ย เขาจะแตกต่างจากหูฟังของ KZ ทั่วๆไปนะคือเขาจะมี ไอตัวจุกยางที่ติดหูมาเนี่ย ต่างหากจากแบบปกติทั่วไปนะเดี๋ยวเราเอาให้ดู เนี่ยเหมือนกับที่เราเคยรีวิวไปแล้วใน ZSN กับ ZSN Pro ไปแล้วนั่นเองนะครับ จุกยางแบบปกติมาตรฐานของ KZ เนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวตรงปลายมันจะมีร่องแฉกๆอยู่นะแต่สำหรับตัวตระกูล ZSN เนี่ยจุกยางที่ติดหูมาเขาจะเป็นแบบเรียบไปเลยนะ แบบนี้ แล้วก็เขาจะแถมจุกยางแบบมาตรฐานทั่วไปมาอีก3คู่นะเล็กกลางใหญ่ คือเท่ากับตระกูล ZSN เนี่ยเขาจะมีจุกยางทั้งหมด4คู่นะฮะ ซึ่งไอ้คู่ที่เขาติดหูฟังมาให้เนี่ยมันดีสุดละมันดีมากนะใส่สบาย เท่าที่ลองดูนะ โอเค ไปดูในส่วนของสายกันนะ สายนะฮะ ก็เริ่มจากตัวปลั๊กก่อนแล้วกันนะเขาก็ยังคงเป็นปลั๊กแบบ Type C เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของตระกูล ZSN เลยนะ ซึ่งก็มีการนำไปใช้ใน หูฟังรุ่นใหม่ๆของ KZ ด้วยนะหลายตัวอยู่เหมือนกันนะ ดูครับ เนี่ยแล้วก็เขาจะมี อักษรบอกนะซ้ายขวาซึ่งก็มองยากนะเนื่องจากมันใสนะครับต้องมองดีๆเนี่ย ด้านนี้เป็น ตัว R ไหมตัว R นะด้านนี้เป็นตัว R นะ อันนี้ก็เป็นตัว L นะมองยากนิดนึงนะ โอเค ถ้าเรามองด้วยตาเปล่าเนี่ยมันจะชัดกว่ามองผ่านกล้องนะ แล้วก็วิธีสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะจริงๆก็เคยบอกไปแล้วนะแต่จะบอกซ้ำอีกทีก็ได้นะคือด้านที่อยู่ด้านนอกหรือด้านที่มีตัวอักษรเนี่ยมัน จะเรียบนะดูอย่างเงี้ยเห็นไหม ส่วนด้านใน มันจะแบบมันจะมีนูนขึ้นมามันจะมีเว้านูนขึ้นมานะโอเคเดี๋ยวเราลองมาใส่ดู อันนี้ซ้ายนะซ้ายใส่กับซ้าย โอเค ใส่แบบนี้ กดลงไป แน่นดีนะ มาดูอีกข้างนะ ข้างขวา หลุดโฟกัสอีก อ่ะ ได้ละ ใส่เข้าไปนะมันก็จะครอบเข้าไปพอดีนะ นี่ แน่นหนานะแน่นหนาแน่นหนา โอเค สวยงามนะครับ เข้ากันกับสายเงินพอสมควรนะ ดู ส่วนเรื่องของสายนะครับก็จะเหมือนกับCSTX นะที่รีวิวไปก่อนหน้านะครับคือเป็นสายแบบถักสีเหมือนเดิมนะ เป็นสายทองแดงชุบเงินมานะ แล้วก็ ตรงเปลือกหรือฉนวนก็จะเป็นแบบใสๆนะ เห็นสีเงินของตัวสายแกนด้านในนะ แล้วก็ในส่วนของ splitter เนี่ยตัวแยกสายเนี่ยหรือว่าจะเป็นตัว หุ้มแจ็คเนี่ย ก็ยังคงเป็นแบบ กึ่งยางกึ่งพลาสติกนะเหมือนเดิมแต่เป็นสีขาวขุ่นมองเห็นไส้ในนะ แล้วก็ตัวกล่องไมค์ก็เหมือนเดิมครับเป็นพลาสติกนะวัสดุแบบเดียวกันนะ ไม่มีอะไรแตกต่างนะยกเว้นหัวปลั๊กที่เสียบกับหูฟังเท่านั้นเองนะ สวยงามนะ เอาหลุดอีก โฟกัส โอเค สวยงามนะ สวยงาม ประมาณนี้นะฮะสำหรับตัวหูฟังแล้วก็อุปกรณ์ เดี๋ยวเราไปดูแนวเสียงกันครับว่าเป็นไงบ้าง สำหรับ ZSN Pro X ไปครับ สวยไหม สวยเนาะ โอเคมาถึงในส่วนของแนวเสียงกันบ้างนะครับ สำหรับ ZSN Pro X ตัวนี้เนี่ยผ่านการใช้งานหรือว่า burn มาได้ประมาณ 50 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ยังไม่พ้นช่วง burn-in ของมันนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ยังไม่ใช่ปลายทางเสียงของเจ้า ZSN Pro X นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ การรีวิวแนวเสียงไม่มีการปรับแต่ง EQ นะครับ เป็นเสียงดิบเดิมของเจ้าตัวเลยนะ รวมถึงสายและจุกหูฟังก็เป็นของติดมาเดิมๆเช่นกันนะ ส่วนอุปกรณ์ที่ใช้ก็เป็นโทรศัพท์มือถือธรรมดาทั่วไปครับ แล้วก็ PC กับ Sound Card ทั่วๆไปเลย ไม่ได้ต่อกับอุปกรณ์จำพวก DAC Amp ใดๆทั้งสิ้นนะฮะ ไปกันที่มิติเสียงหรือว่า Sound Stage นะฮะ ต้องบอกว่าดีมากนะสำหรับผมนะ ชอบเลยอ่ะ มันกว้างขวางนะครับ ทั้งแนวดิ่งแนวล่างนะ แนวดิ่งแนวล่างเลยวะ แนวราบนะ โปร่งโล่งสบายนะ รายละเอียดเสียงต่างๆ ดีมากนะครับ การแยกชิ้นดนตรีทำได้ดีมากเนี่ย จบเลยครับสำหรับมิติเสียงนะ ชอบสุดๆครับ ดีจริงๆครับ มาต่อกันที่ย่านเบสนะฮะ เบสมีขนาดกลางค่อนไปทางใหญ่นิดๆนะ เนื้อแน่นขอบคมชัดไม่เอ่อไม่บวมนะ การทอดตัวเก็บตัวดีครับ Impact หรือว่าความกระแทกกระทั้นดีนะ Deep Bass ก็มีให้สัมผัสได้พอประมาณนะครับ ฟังได้สนุกมากนะฮะ ค่อนข้างน่าพอใจมากนะครับ แต่ว่ามัน ไม่เพียงพอสำหรับพวกที่เป็นสาย Bass Head นะ แต่สำหรับผมถือว่าโอเคลงตัวนะ ฟังได้สนุกดีมากนะ ไปกันต่อที่ย่านกลางนะครับ กลางเนี่ยคมชัดนะครับ พุ่งมีเนื้อมีน้ำไม่แห้งไม่กระด้างเลยนะครับ มีรายละเอียดดีนะครับ texture ดีนะครับ ทั้งกลางสูงแล้วก็กลางต่ำเลยนะฮะ ส่วนเสียงกีตาร์ riff กีตาร์โซโล่คมชัด พุ่งดี ผมชอบนะฮะ ในส่วนของเสียงร้องนะครับ ไม่จมไม่ลอยตำแหน่งกลางๆ ไม่พุ่งนะ แต่ว่าชัดคมนะครับ ยืนสู้เสียงดนตรีได้สบายๆนะครับ มากันที่ย่านสูงนะครับ ย่านสูงเนี่ยมีความคมใสเป็นประกายครับ เสนอหน้านิดๆนะ แต่ว่าไม่เสียดแทงนะครับ ในเสียงของพวก hi-hat cymbal หรือว่าฉาบแฉเนี่ยมีรายละเอียดดีนะครับ แต่ว่าปลายเสียงเหมือนจะบานนิดๆนะ พบเจอ sibilance บ้างนะ อยู่ในบางเพลงนะครับ แต่ก็ไม่ได้น่ารำคาญอะไรนะ อันนี้ขึ้นอยู่กับการบันทึกเสียง Master Record ด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าฟังแบบปกติทั่วไปเนี่ย คือฟังเพื่อความสนุกบันเทิงเนี่ย มันก็แทบจะไม่รู้สึกอะไรนะ เพราะว่าเราสนุกเพลิดเพลินไปกับเพลงหรือว่าสิ่งที่เราฟังอยู่นะฮะ แต่ว่าถ้าฟังแบบจับผิดก็นะ แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนะ โอเค มาดูโทนเสียงโดยรวมนะครับ ยังคงโทนเสียงในแบบของตระกูล ZSN อยู่นะครับ คือเป็นแนวสว่างโปร่งใสคมๆ พุ่งๆนะฮะ แต่ว่าได้เบสเพิ่มมาชัดขึ้นนะครับ โดยที่ไม่คลุมหรือว่ากลบกลางเลยนะ ต้องบอกว่า เป็นการอัปเกรดพัฒนามาที่ ดีอะ ดีสมกับที่มันอัปเกรดพัฒนามานะฮะ มาดูในส่วนของการปรับแต่ง EQ กันบ้างนะครับ EQ 10 band เนี่ยก็ตอบสนองได้ดีทุกย่านนะ แต่ส่วนตัวผมนะ ถ้าเกิดจะปรับนะ ผมไม่แตะย่านกลางต่ำ ถึงสูงเลยนะ เพราะว่ามันโอเคสำหรับผมแล้วนะครับ แต่ว่าผมจะดันแค่ย่านเบสนะ ช่วงประมาณสัก20 เฮิร์ตซ์ถึง 60 เฮิร์ตซ์ประมาณนี้นะ ขึ้นไปสัก 3-5 เดซิเบลนะ อันนี้แล้วแต่จะพอใจนะครับ แต่ว่านี่ไม่ใช่คำแนะนำนะ เพราะว่าเรื่องเสียงมันเป็นรสนิยมนะครับ มันความชอบใครชอบมันนะฮะ โทนเสียง character เสียงใครจะชอบแบบไหนเนี่ยมันไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ แต่ว่าในเรื่องของคุณภาพเสียงเนี่ยอันนี้มันเป็นสากลนะ มันสามารถวิจารณ์ได้ในส่วนของคุณภาพเสียงนะครับ มาดูที่การใช้งานด้านอื่นๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นดูหนังดูซีรีส์การ์ตูนรวมไปถึงเล่นเกมนะครับทำได้ดีไม่พบปัญหาอะไรเลยนะครับ รายละเอียดต่างๆ ชัดเจนดีมากนะครับ ไม่มีเสียงที่แบบว่าฟังดูเหมือนว่าโอเวอร์หรือว่าผิดเพี้ยนเลยนะ แล้วก็อรรถรสบรรยากาศต่างๆ ดีนะ เนื่องจาก soundstage เขาค่อนข้างดีมากนะสำหรับ ZSN Pro X นะฮะ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับเสียงดิบเดิมที่ยังไม่พ้น burn-in ของเจ้า ZSN Pro X ตัวนี้นะครับ ด้วยราคาค่าตัวที่แพงกว่า ZSN Pro ประมาณ 100 บาทนะแถวๆนี้นะครับ ถ้าใครที่ใช้ ZSN Pro อยู่นะฮะแล้วยังมีความสุขดีกับมันนะฮะ ก็ไม่จำเป็นต้องซื้อเจ้า Pro X นี้ก็ได้นะฮะแต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่เคยซื้อยังไม่เคยมีแล้วก็ผมว่า ZSN Pro X นี่คือหูฟังที่ควรจะต้องลองซื้อมาใช้นะมองข้าม ZSN Pro ไปได้เลยนะสำหรับคนที่ยังไม่มีนะครับ โอเคก็น่าจะประมาณนี้นะ ไปละ